สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครนที่ว่าเป็นตัว rare item อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถเครนขนาด สิบหก ตันนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นรถเครนของ TADANO นะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นของเขานะฮะก็จะเป็น TADANO GR หนึ่งหกศูนย์ N หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นรหัส จี อาร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนพอเป็น จี อาร์ ปั๊บเนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดาที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะดีมากๆนะเพราะว่าเวลาการทำงานอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานได้ไวกว่ารถรุ่นเก่าๆนะฮะและก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนี่นะตัวนี้เนี่ยก็เป็นรถเครนสี่ล้อนะนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับสภาพเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตามสไตล์รถเครนที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะสภาพรอบคันของเขาเนี่ยจะมาค่อนข้างสวยสดงดงามมากๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะก็จะมีตัวจิ๊บติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจิ๊บติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อความสูงของเขาเนี่ยที่สามารถยืดได้ของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะสามารถยืดได้สูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับบวกความยาวของจิ๊บเข้าไปเพิ่มนะครับอ่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า บวกความยาวของตัวจิ๊บเข้าไปเพิ่มนะครับซึ่งถ้าเกิดต่อจิ๊บอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถยืดได้เกือบเกือบสามสิบ เมตรเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเครนที่เป็นสเปคขาไขว้หรือว่าขา X นั่นเองนะครับเนี่ยนะเป็นตัวนิยมนะขาไขว้หรือขา X นะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้งานในพื้นที่ที่เป็นลาดชันเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้มาสวยมากๆนะฮะลูกค้าลองสังเกตนะฮะตัวลงตัวรถคัสตรงคัสซีเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะรอยผุรอยสนิมอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่มุดให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะฮะ เนี่ยนะครับ สวยมากสวยมากนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะคัสซีสวยหมดนะครับแล้วก็สภาพดอกยงดอกยางอะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้นะครับเป็นยาง Bridgestone ยางญี่ปุ่นแท้นะครับ นี่นะฮะ รอนะครับคันนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างก็แน่นอนก็จะมีช่องเก็บของมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะช่องเก็บของด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะฮะเนี่ยนะครับ นี่นะครับภายนงภายในเนี่ยสวยหมดนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะขาไขว้นะครับแล้วก็แน่นอนอุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยตัวแผ่นรองขาตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็มีติดมาให้ครบหมดเลยทั้งสี่แผ่นนะครับนี่นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะเพราะว่าบางคันนะฮะก็มีติดมาให้บางคันก็ไม่มีนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้ครบทั้งสี่แผ่นเลยนะครับทั้งสี่แผ่นสี่ขาเลยนะ นี่นะสวยนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับ นี่นะฮะสวยมากนะครับคัสทรงคัสซีนี่ไม่มีรอยผุเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสลิงด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับซึ่งสลิงของเขาเนี่ยก็มาสวยมากๆเช่นกันนะครับไม่ฟูเลยนะสวยหมดเลยนะครับสภาพเนี่ยถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะตามสไตล์รถเครนของญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้เราด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกล่องควบคุมนะฮะการ control การกางขาด้านข้างของตัวรถนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะเพราะว่าเวลาที่แบบว่าเราใช้งานในพื้นที่หน้าไซต์งานที่เป็นที่แคบเนี่ยบางทีนะฮะการกางขาบนหัวเก๋งเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถมากางขาด้านข้างของตัวรถได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามากางขาด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราสามารถดูระยะของขาด้านข้างของเราได้นะครับซึ่งก็จะทำให้การทำงานที่หน้างานของเราเนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นข้อดีของรถญี่ปุ่นนะนี่นะฮะจิ๊บพร้อมนะครับ เนี่ยนะฮะตัวบูมนี่รอยร้าวรอยดาวไม่มีนะครับสวยมากนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่านะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์เอ่อคัมมินนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์คัมมินหกสูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับเป็นคัมมินหกสูบเทอร์โบนะเดี๋ยวผมเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะเครื่องยนต์ก็อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะ ชิป นี่นะฮะ เครื่องยนต์คัมมินหกสูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะฮะ นะเป็นเครื่องหกสูบเทอร์โบแบบนี้เลยนะครับสภาพเครื่องเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะลูกค้าไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ข้อดีของเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แบบนี้เนี่ยนะฮะก็คือการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะสามารถทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆเลยนะครับอันนี้ผมอยู่ใกล้เครื่องมากๆเลยนะก็ได้ยินเสียงผมชัดเจนเลยนะครับเสียงเครื่องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดังกบจนกบเสียงผมนะครับอ่าก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่ๆนะเสียงเครื่องเนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างเงียบดีมากๆนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหสวยจัดนะฮะด้านหลังบูมนี่รอยสนิมแทบไม่มีเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่ๆนะพวกนี้เนี่ยสภาพก็จะได้ความสดเข้ามาแทนนะครับเนี่ยนะฮะสภาพจะยังสดอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งกันหน่อยนะฮะปึ๊บ เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ผ่านปีพอดีนะฮะในส่วนของปีผลิตเนี่ยตัวนี้นะฮะเขาจะเป็นตัวที่มีปีผลิตปี สองพันเจ็ด นะครับดูตามนี้ได้เลยนะฮะอ่าเป็นปีผลิต สองพันเจ็ด นะก็จะเป็นปีผลิตของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อที่นั่งบนขับเนี่ยก็แน่นอนรถเครนญี่ปุ่นนะฮะพวกประตูของเขาเนี่ยจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับเน้นความคล่องตัวที่หน้างานเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับอ่าก็สไลด์แบบนี้ได้เลยนะฮะก็จะได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นเข้ามานะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะครับ ชึบ นี่นะฮะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าก็ถือว่าสวยนะครับสภาพดีมากเบาะเบอร์นี้ไม่มีขาดเลยนะครับพวกสตรงสติ๊กเกอร์นะฮะการบ่งบอกหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็มีติดครบหมดเลยนะฮะ อ่าสวยนะแล้วก็แอร์เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเย็นจนหนาวเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะฮะแล้วก็พวกระบบ safety นะฮะระบบการทำงานต่างๆของเขาเนี่ยที่ร้านนะครับก็ได้ทำการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพวกระบบ safety ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับอ่านี่นะฮะ safety ครบนะฮะระบบไฟครบนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในของเขานะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่นะครับประตูสไลด์คล่องตัวนะครับ ปึ๊บ นี่หล่อมากนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อของเขาเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เคยเล่นอยู่แล้วก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยใช้งานรถเครนสี่ล้อนะฮะก็จะบ่งบอกข้อดีของเขานะฮะก็คือเจ้าตัวรถเครนสี่ล้อแบบนี้เนี่ยเราสามารถปรับองศานะฮะของล้อได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับให้ล้อขับสองหรือว่าขับสี่เนี่ยก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นการปรับองศานะฮะให้ล้อเนี่ยเลี้ยวพร้อมกันทั้งสี่ล้อก็ทำได้นะฮะหรือว่าจะเลี้ยวมุมแคบนะฮะก็ทำได้เช่นกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นข้อดีของรถเครนที่เป็นรถเครนสี่ล้อแบบนี้นะฮะก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการความคล่องแคล่วของตัวรถเนี่ยเป็นหลักนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเช่นกันนะครับอ่านี่นะฮะสภาพรอบคันสวยมากนะฮะนี่นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมพารีวิวนะฮะในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องนะฮะแล้วก็สภาพภายในนะครับของเจ้าตัวรถเครน TADANO GR หนึ่งหกศูนย์ N หนึ่ง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอัดก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมการทลายถึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะเหมาะสมกับความเป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยนะครับแล้วก็พวกระบบไฟระบบ safety ของเขาเนี่ยก็ครบหมดเลยนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหานะครับรถเครนที่เน้นความคล่องตัวนะฮะเป็นรถเครนสี่ล้อแบบนี้เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถเครน TADANO GR หนึ่งหกศูนย์ N หนึ่ง คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ